สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม
Speaker, speaker.
วันนี้ ผมจะมาทำการสปอยซีรีส์เรื่อง Midnight Museum พิพิธภัณฑ์รัตติกาลใน อี พี ที่ ห้า เนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นการหยิบยกเนื้อหาสำคัญของทางซีรีส์มาสปอยให้ทุกคนได้รับฟังอย่างเข้าใจง่ายๆสำหรับคนที่ต้องการรับชมซีรีส์เรื่องนี้แบบเต็มๆ สามารถรับชมสดๆทุกๆวันจันทร์อังคาร เวลา สองทุ่มครึ่งทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า หรือสามารถรับชมย้อนหลังผ่านทางแอปพลิเคชันวิวพิพิธภัณฑ์รัตติกาลใน อี พี ที่ ห้า เรื่องราวเปิดเรื่องมาที่หญิงสาวคนหนึ่งที่เธอมีชื่อว่าอิง เธอนั้นกำลังทำกับข้าวอยู่ขณะนั้นเองบีลูกเลี้ยงของเธอก็ได้มาต่อว่าก้องผู้เป็นพ่อและเป็นสามีของอิงว่าทำไมถึงเอารูปของแม่ออกและเอารูปของอิงนั้นขึ้นมาแทนซึ่งเธอก็ไม่พอใจเป็นอย่างมากและก็เดินออกจากห้องนี้ไป ซึ่งรูปนั้นมันเป็นรูปที่ก้องนั้นแต่งงานกับอิงแล้วก็มีบียืนอยู่ข้างๆด้วยใบหน้าที่เศร้าสร้อยและเรื่องราวก็ตัดมาที่โดมหลังจากที่เขานั้นได้ถูกขังไว้ในห้องเพราะกลัวว่าจะไปทำร้ายคนอื่นเขาก็ไม่แตะต้องอาหารเลยคาทาจึงมาถามกับจูนไปว่าโดมนั้นกินอะไรบ้างหรือเปล่าแต่จูนก็บอกไปว่าไม่กินจูนจึงถามกับคาทาไปว่าแน่ใจเหรอว่าของที่จะไปประมูลมันจะช่วยโดมได้และเรื่องราวก็ตัดกลับมาที่อิงเธอนั้นเปิดเข้ามาในห้องเก็บของในห้องที่ก้องเอารูปที่เขานั้นถ่ายคู่กับภรรยาเก่าที่มีชื่อว่าบุตรเอามาไว้ในห้องนี้ซึ่งเธอยืนมองมันอยู่สักพักหนึ่งก่อนจะเดินออกไปและจู่ๆก็เหมือนมีใครบางคนมายืนที่ด้านหลังของเธอซึ่งนั่นก็คือดวงวิญญาณของบุตรอดีตภรรยาของก้องและมีฐานะเป็นเจ้านายเก่าของเธอด้วยเรื่องราวตัดมาในตอนที่อิงเธอมาเรียนโยคะและเมื่อเธอนั้นพักเธอกำลังจะเปิดขวดน้ำแต่ก็เปิดไม่ออกมีหญิงสาวคนหนึ่งยื่นมือเข้ามาช่วยเธอมีชื่อว่านิสาเธอได้เข้ามาทำความรู้จักกับอิงและบอกว่าอิงนั้นเล่นโยคะเก่งมากๆไม่ต้องไปสนใจคนอื่นหรอกคนอื่นน่ะมีแต่อิจฉาอิงกันทั้งนั้นว่าอิงนั้นเล่นเก่งนิสาจึงชวนอิงขึ้นไปบนห้องของเธอเพื่อจะได้ไปคุยกันต่อและเรื่องราวก็ตัดมาที่คทาซึ่งเขานั้นเดินทางมาที่งานประมูลเพื่อจะมาประมูลของบางอย่างไปให้กับโดมเพื่อจะรักษาที่เขานั้นถูกสิ่งชั่วร้ายนั้นครอบงำอยู่แต่สิ่งของที่คทานั้นจะประมูลมันอยู่รายการสุดท้ายเลยจึงทำให้เขานั้นต้องรอไปอีกนานเขาจึงบอกกับไตรภพผู้ช่วยของเขาไปว่าให้ไตรภพไปประมูลอะไรก็ได้ที่ไตรภพนั้นต้องการและเขาจะรออยู่ในห้องนี้และเรื่องราวก็ตัดไปที่นิสา ที่เธอนั้นพาอิงขึ้นมาบนห้อง และเธอก็หยิบซุปไปให้กับอิง แล้วก็ชวนอิงคุย เรื่องก้องสามีของอิง ว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ระหว่างอิงกับก้อง เริ่มจะมีปัญหากันแล้วใช่ไหม และยิ่งก้องนั้นมีลูกเลี้ยงด้วย อิงคงจะหนักใจไม่น้อย และความสัมพันธ์ระหว่างอิงกับก้อง เริ่มจะเหินห่างกัน และสบายเหตุกันครั้งล่าสุดเมื่อไหร่นะ น่าจะเป็นก่อนแต่งงานได้มั้ง ซึ่งอิงก็ไม่พอใจเป็นอย่างมาก ที่นิสานั้นพูดละลาบละล้วงแบบนี้ แต่นิสาก็บอกไปว่าใจเย็นๆ ให้อิงนั้นกินซุปที่เธอนั้นทำมาให้ก่อน อิงจึงตักมันเข้าปาก และเธอก็กินมันอย่างอร็ดอร่อย และถามว่านิสานั้นใส่อะไรลงไป เธอจึงหยิบห่อผ้าขึ้นมา และบอกไปว่าในห่อผ้านี้มันมีเกลือวิเศษอยู่ ถ้าเอาไปใช้ คนที่ได้กินเข้าไปจะหลงหัวปากหัวปั๊ม อิง เธอจึงได้รับมันมา แล้วก็นำมาปรุงซุปที่บ้าน ซึ่งขณะนั้นเอง บีก็ได้กลับมาพอดี อิงนั้นพยายามเรียก แต่บีก็ไม่ตอบเธอ และเดินเข้าไปในห้อง หลังจากนั้น อิง เธอจึงได้หยิบห่อเกลือนั้นขึ้นมา แล้วก็ใส่ลงไปในซุป ให้กับก้องได้กิน เมื่อก้องได้กินเข้าไป เขาก็อร่อยมากๆ ถึงขั้นที่เขานั้นไปซดกินในหม้อเลยทีเดียว หลังจากนั้นเขาก็บอกรักเธอ แล้วก็กำลังจะทำการสัมปทานเธอตรงโต๊ะอาหารนี่เลย ซึ่งขณะนั้นเอง บี เธอก็เปิดประตูออกมาแอบดูอยู่ด้วย เมื่ออิงได้เห็นบี เธอก็ทำหน้าตาเหมือนจะเยาะเย้ย และเรื่องราวก็ตัดมาในวันที่บี เธอมาเรียนเปียโน และเธอก็ได้เจอกับครูฝึกที่มีชื่อว่ารัชนี ซึ่งเธอก็สังเกตว่าบีมานั่งอยู่ตรงเปียโนนี่นานแล้ว แต่ไม่ยอมเล่นสักที มีอะไรหรือเปล่า แต่บีก็บอกไปว่าไม่เป็นอะไร เธอจึงขอจับมือของบี แต่บีนั้นก็มีอาการมือสั่น รัชนีเธอจึงได้รู้ว่าบี เธอคงจะมีอาการเหมือนคนที่ว่าฝึกฝนเปียโนอย่างหนัก และคิดว่าตัวเองนั้นไม่ดีพอ จึงทำให้เธอนั้นไม่กล้าที่จะเล่นต่อไป มันคล้ายๆกับคนที่เป็นโรค perfectionist บีจึงถามไปว่ามีวิธีแก้ไหม รัชนี เธอจึงขอมือของบี และเธอก็เอานิ้วไปดีดที่ข้างหูบี หลังจากนั้นบีก็สามารถกลับมาเล่นเปียโนได้เหมือนเดิม ซึ่งเธอก็อึ้งเป็นอย่างมาก เพราะเธอนั้นมีความกลัวจนเล่นไม่ได้เลย รัชนีเธอจึงถามไปว่าเธอนั้นรับสอนเปียโนอยู่นะ และเธอก็ได้ยื่นนามบัตรที่มีสัญลักษณ์ดวงจันทร์อยู่ในนั้น ให้กับบีไป เผื่อบีนั้นต้องการจะมาเรียนกับเธอ แต่บีก็ยังไม่ได้ตอบตกลง และขอกลับเอาไปคิดก่อน เรื่องราวตัดมาที่อิง ซึ่งเธอได้ยินเสียงเปียโนในห้องเก็บของมันดังขึ้น เธอจึงเปิดเข้ามาดู แต่ก็ไม่มีใคร และเธอก็ยืนมองรูปของกล้องที่ถ่ายคู่กับบุตร และจู่ๆก็มีใครบางคนเอาผ้ามาคลุมหัวเธอ ซึ่งอิงก็คิดว่าต้องเป็นบีอย่างแน่นอน เธอจึงบอกไปว่าบีไม่เล่นนะ แต่เมื่อเธอนั้นเปิดผ้าคลุมออก กลับพบว่าไม่มีใครเลย ขณะนั้นเอง บีก็ทำเป็นเนียนและเดินผ่านมา แล้วก็บอกกับอิงไปว่าเธอไม่ได้เป็นคนทำ ซึ่งอิงก็พยายามจะเคลียร์กับบี แต่บีนั้นก็ตอบว่าอิง ว่าอิงนั้นวางแผนไว้ทั้งหมดเลยใช่ไหม จะเข้ามาแทนที่แม่ของเธอ อิงน่ะเป็นผู้หญิงชั้นต่ำขณะนั้นเองก้องเขาก็กลับมาจากทำงานพอดีจึงมาต่อว่าลูกสาวที่พูดจาหยาบคายเช่นนี้ซึ่งเมื่อพ่อไม่อยู่ข้างเธอเธอก็กรีดลั่นอย่างกับคนสติแตกแล้วก็วิ่งเข้าไปในห้องอิงนั้นเศร้าเป็นอย่างมากที่เธอไม่สามารถที่จะทำให้บียอมรับในตัวของเธอได้และเธอก็รู้สึกผิดที่เธอนั้นเคยทำกับบุตรเอาไว้เพราะบุตรนั้นเป็นเจ้านายเก่าของเธอที่บุตรนั้นต้องตายไปอาจจะเป็นเพราะเธอก็ได้แต่ก้องก็บอกไปว่ามันไม่ใช่เลยเขานั้นหมดรักบุตรไปตั้งนานแล้วซึ่งเขาก็ได้ดึงอิงเข้ามากอดหลังจากนั้นก้องที่เขายังคงหลงใหลในตัวของอิงอยู่ด้วยรสชาติของซุปวันนั้นเขาจึงทำการสบเดเฮกับเธออย่างเมามันส่วนบีก็เข้าไปนั่งดูรูปที่เธอนั้นถ่ายคู่กับแม่และพ่อก่อนที่เธอจะหยิบนามบัตรของรัชนีขึ้นมาและบอกว่าเธอนั้นอยากเรียนกับรัชนีและเธอก็กลับไปเรียนกับรัชนีและถูกสอนด้วยการดีดนิ้วเหมือนเดิมแต่การดีดนิ้วนั้นมันเหมือนการสะกดจิตดีดครั้งหนึ่งก็ทำให้เธอเล่นเก่งดีดอีกครั้งก็ทำให้เธอนั้นมีความกลัวเหมือนเดิมรัชนีจึงบอกกับบีไปว่าถ้าเกิดว่าบีอยากจะเล่นเก่งเหมือนเดิมให้กลับไปกินซุปที่อิงนั้นทำไว้ให้ซะหลังจากนั้นบีเธอก็กลับมากินซุปที่อิงนั้นทำไว้และเธอก็คลั่งไคล้รสชาตินี้ไม่ต่างจากก้องเลยหลังจากนั้นบีเธอก็เล่นเปียโนได้เก่งมากๆจนมีคนเข้ามาดูและชื่นชมและเธอก็ยอมรับในตัวของอิงแล้วส่วนนิสาที่เธอนั้นครอบครองเกลือวิเศษนั่นเธอก็เอามาให้กับอิงไม่เคยขาดและเมื่อคนที่มาเรียนโยคะหลายๆคนนั้นรู้เข้าว่านิสานั้นมีเกลือวิเศษแบบนี้จึงมาขอแบ่งมันไปด้วยเรื่องราวตัดกลับมาที่คทาคทานั้นได้รับข่าวจากไตรภพว่าของที่ไตรภพนั้นไปประมูลมีใครบางคนประมูลตัดหน้าเข้าไปหมดเลยเหมือนมีคนจงใจจะแย่งไปคทาจึงบอกไปว่าเขาไม่ได้กลัวหรอกเพราะว่าของชิ้นสุดท้ายยังไงมันก็ต้องเป็นของเขาซึ่งเขานั้นก็อยากเจอกับคนที่ประมูลของชิ้นนี้ซะแล้วสิในคืนนั้นคทาจึงได้เดินทางไปที่ร้านเหล้า และเขาก็ได้เจอกับหญิงสาวคนหนึ่งเธอมีสัญลักษณ์ดวงจันทร์ที่ด้านหลังคล้ายๆกับบัตรของรัชนีจึงทำให้คทาได้รู้ว่าคนคนนี้คือคนที่ประมูลของตัดหน้าเขาไปเพราะว่าคนคนนั้นมีนามบัตรสัญลักษณ์แบบนี้เหมือนกันซึ่งคทาจึงเข้าไปตีสนิทกับเธอผู้หญิงคนนี้มีชื่อว่าอันธิกาเธอจึงถามกับคทาไปว่าคทามาหาเธอเนื่องด้วยจากสาเหตุอะไรและเรื่องราวก็ตัดมาในวันต่อมาอิงเธอก็กำลังทำกับข้าวเหมือนเดิมแต่ว่าวันนี้เกลือวิเศษนั้นมันหมดไปแล้วบีที่มาถามกับอิงว่าทำกับข้าวเสร็จหรือยังเดี๋ยวเธอจะไปรอนะแต่เมื่ออิงนั้นทำเสร็จรสชาติมันกลับไม่เหมือนเดิมเพราะว่ามันไม่มีเกลือวิเศษนั่นก้องจึงให้เงินอิงไปเพื่อให้อิงนั้นเอาไปซื้อเครื่องปรุงที่ทำให้มันอร่อย อิง เธอจึงมาหานิสาที่ห้องของเธอ แต่กลับพบว่าที่หน้าห้องมีพวกคนที่เรียนโยคะ ก็ต้องการเกลือพวกนั้นเช่นเดียวกัน และจู่ๆประตูห้องของนิสาก็เปิดออก ซึ่งมันมีเกลือตั้งอยู่ถุงหนึ่ง ทุกคนนั้นวิ่งเข้าไปแย่งกันอย่างบ้าคลั่ง แต่ตัวของอิงนั้นก็ไม่เอาด้วย แต่เมื่อเธอนั้นวิ่งผ่านห้องใครหลายๆคน ก็ได้ยินเสียงทุกคนนั้นทะเลาะกัน เหมือนมีเรื่องอะไรบางอย่างเกิดขึ้นที่คอนโดแห่งนี้ และเมื่อเธอนั้นกลับเข้ามาในห้อง เธอก็ได้พบว่ากองกำลังถูกทำร้ายอย่างบาดเจ็บสาหัส คนที่ทำนั่นก็คือนิสา เธอได้เอาเนื้อของกองนำมาย่าง และบอกว่าเดี๋ยวเธอจะบอกสูตรลับเกี่ยวกับเกลือนี่ให้กับอิงได้รู้ ซึ่งอิงก็หยิบมีดขึ้นมา และบอกว่าอย่ามายุ่งกับกล้อง เธอจึงบอกไปว่าเกลือที่มันทำให้อาหารนั้นรสชาติอร่อย มันทำมาจากน้ำตาของมนุษย์ ซึ่งน้ำตานั่นจะต้องเป็นน้ำตาแห่งความเสียใจมากๆ หรือว่าดีใจที่ร้องไห้ออกมา มันก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน เธอจึงยื่นมีดให้กับอิง และบอกว่าให้อิงใช้มีดนี่กับคนที่ไม่สำคัญที่สุดในชีวิตของอิง จะเป็นใครก็ได้ ซึ่งอิงนั้นก็คิดว่าต้องเป็นบี แต่เมื่อเธอนั้นเปิดเข้ามาในห้องเก็บของ ก็ได้เจอกับรัชนีที่อยู่กับบี แต่ว่าปากของบีนั้นก็เต็มไปด้วยเลือด ซึ่งนิสาเอาเนื้อพ่อของเธอนั้นให้กับบีได้กิน บีที่ถูกรัชนีนั้นเป่าหูเหมือนกัน เธอจึงยื่นมีดเข้ามา จะเข้ามาจัดการกับอิง และบอกว่าเธอนั้นไม่เคยรักอิงเลย อิงนั้นเป็นสาเหตุที่ทำให้ครอบครัวของเธอนั้นต้องแตก จนทำให้ทั้งสองคนนั้นทะเลาะกัน แต่เมื่อทั้งสองคนนั้นกำลังยกมีดขึ้นมาและกำลังจะเข้าไปหากัน แต่จู่ๆพวกเธอก็มาโผล่ที่ด้านนอก และคนที่ต้องรับคมมีดนั่นคือกล้องนั่นเอง แต่พวกเธอนั้นก็ยังไม่ยอมหยุด ยังคงทำร้ายกันต่อ ซึ่งอิงก็เป็นฝ่ายที่ต้องเสียชีวิตไป เพราะบีนั่นเอง หลังจากนั้นนิสากับรัชนีทั้งสองคนนั้นรู้จักกันอยู่แล้ว และคุยกันว่าเด็กของรัชนีนั้นเป็นฝ่ายชนะ นิสาเธอจึงมาพูดกับอิงก่อนที่อิงจะเสียชีวิตไปว่า เธอจะบอกความลับให้เกี่ยวกับเกลือนี่ หลังจากนั้นบีเธอก็มีอาการแปลกๆ แล้วก็เดินออกมาที่นอกห้อง แต่ก็มีใครหลายๆคนที่ทะเลาะกันที่ห้องอื่นเหมือนกัน ก็เปิดประตูออกมาคล้ายๆกับบีเหมือนกัน ทุกคนนั้นเดินขึ้นมาบนดาดฟ้า ซึ่งบีเธอก็ได้เจอกับแม่ของเธอ ซึ่งนี่น่าจะเหมือนเป็นดวงวิญญาณของแม่ที่มารอรับเธอ และจู่ๆบีและทุกคนบนนี้ก็ได้ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า และเรื่องราวก็ตัดมาที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง ถ้าใครจำได้โรงเรียนแห่งนี้ เป็นโรงเรียนที่อันติกาปรากฏตัวเมื่อใน อี พี ที่สี่นั่นเองนะครับ ซึ่งรัชนีเธอก็มาอยู่ที่นี่ด้วย ส่วนบีและคนที่ลอยขึ้นไปบนฟ้าก็มาปรากฏตัวที่นี่ หลังจากนั้นนิสาก็ตามมา และร่างของรัชนีกับร่างของนิสาทั้งสองร่างก็สลายหายไป และหล่อหลอมกลายเป็นร่างของอันติกาเพียงร่างเดียว เหมือนว่าสองคนนั้นเป็นพลังวิเศษของอันติกา หรือไม่ก็เป็นภูตผีที่อันติกานั้นเลี้ยงเอาไว้ และอันธิกาก็ได้พูดออกมาว่าการคืนชีพใกล้มาถึงแล้ว ซึ่งตัวของอันธิกาเองที่เป็นคนส่งคนไปขโมยหุ่นโครงกระดูกนั่นของคทามาอยู่ที่นี่ และเรื่องราวก็ตัดกลับมาที่คทา เขาได้กลับมาหาโดม และถามว่าโดมนั้นเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งณตอนนี้คทาเขาได้ไปประมูลสร้อยข้อเท้ามาเส้นหนึ่งที่มีส่วนผสมของเกลือ มันจะช่วยปัดเป่าพลังชั่วร้ายออกจากร่างของโดม ซึ่งคทาเองเขาก็สวมใส่ที่ข้อเท้าให้กับโดมเลยด้วย และเขาก็บอกกับโดมไปว่าให้โดมออกไปจากที่นี่ซะ ไปใช้ชีวิตตามปกติของโดม ที่นี่มันอันตรายเกินไป ซึ่งโดมเขาก็เก็บกระเป๋าแล้วก็ออกไปจากที่นี่ จูนจึงบอกกับโดมไปว่าสักวันเธอจะไปหาโดม หลังจากที่โดมออกไปคทาเขาก็มานั่งเครียดอะไรบางอย่าง และเมื่อโดมนั้นกลับมาที่หอพักของเขา เขาก็ได้เจอกับชายคนหนึ่งที่พยายามไขกุญแจเข้าไปในห้องข้างๆ ซึ่งก่อนหน้านี้มันเป็นห้องของเจ้าของหอ ซึ่งโดมก็สังเกตว่าชายคนนี้นั้นมีอาการแปลกๆ และเมื่อเขานั้นเข้าไปในห้องได้ ในห้องนี้ก็มีหุ่นเต็มไปหมด ชายคนนี้กลับเอามือไปลูบไล้ตามหุ่น แล้วก็ไปจูบไซ้ตามหุ่นนั่น และเรื่องราวพิพิธภัณฑ์รัตติกาลใน อี พี ที่ห้า ก็ได้จบลง ซึ่งเรื่องราวใน อี พี นี้นะครับผม มันมีความเหนือธรรมชาติเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ผมจะพยายามสรุปให้ทุกคนได้รับฟังนะครับผม ในเรื่องราวของครอบครัวของอิง บี และก้องนะครับ ซึ่งก้องเนี่ยเคยมีภรรยาที่มีชื่อว่าบุตร หลังจากนั้นบุตรก็ตายไป และอิงเนี่ยเธอเคยเป็นลูกน้องของบุตรนะครับ และเธอก็ได้มารักกับก้อง แต่ว่าบี เธอก็ไม่ได้ยอมรับในตัวของอิง หลังจากนั้นเนี่ยเธอก็ได้เจอปีศาจสองตัวนะครับผม อย่างนิสาเนี่ยก็มาปลุกปั่นอิง ส่วนรัชนีก็ไปปลุกปั่นบี ให้ทั้งสองคนนั้นฆ่ากันเอง สุดท้ายแล้วอิงเนี่ยเธอก็เสียชีวิตไป ซึ่งทั้งหมดมันเป็นแผนการของอันธิกานะครับ ซึ่งเหมือนว่าเธอต้องการบริวารเอามาก่อการร้ายอะไรบางอย่าง ซึ่งแผนการของเธอนั้นน่าจะเกี่ยวข้องกับหุ่นโครงกระดูกที่อันธิกานั้นขโมยมาจากกทา การคืนชีพที่เธอพูดถึง อาจจะหมายถึงว่าต้องการจะคืนชีพโครงกระดูกนั้นก็เป็นได้ ส่วนในตอนท้ายนะครับ ถ้าใครนั้นจำได้ใน อี พี ที่สี่ เราจะเห็นว่าป้าเจ้าของหอ เธอกำลังนั่งเช็ดเลือดอยู่ในห้องห้องนั้น แต่ว่าใน อี พี นี้กลับมีชายหนุ่มคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นที่รับบทโดยณนนท์นะครับ เขามีอาการแปลกๆ และเมื่อเขานั้นเข้าไปในห้อง เขาก็ไปสูดดมหุ่นที่อยู่ในห้องของเขา กองเลือดที่ป้าเจ้าของหอนั้นเช็ด กับชายหนุ่มคนนี้ที่เขานั้นคลั่งไคล้หุ่น มันต้องมีอะไรเกี่ยวข้องกันแน่ๆ หรือไม่อาจจะมีคนตายที่นี่ และอาจจะเกี่ยวข้องกับการปลุกคืนชีพมา ใน อี พี หน้าเราจะได้รู้กันนะครับ เนื้อหาในคลิปนี้ ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
อยู่จะเคียงคู่เธออย่างนี้ตลอดไป ตราบสิ้นลมหายใจของฉันจะมีเพียงเธอ